วัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
ผมเลมอน วันนี้มา งานประกวดงานพันแก้วหวานครับ ตัวแทนฟาร์มสุขกระบือไทย
ครับ
ได้เอาเด็กๆมาร่วมงานชิงถ้วยพระราชทานครับผมมื้อนี้
โอ้ ครับเป็นไงครับมื้อนี้ได้ถ้วยกลับบ้านบ่ครับมื้อนี้
ได้ถ้วยกลับบ้านสองถ้วยครับ
ว้าวสองถ้วยเลยบ่
ครับผม
เอามื้อนี้นะเป็นหยังพี่น้องครับมื้อนี้ว่าไงว่าน้องเลมอนนี่เนาะ
ครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นมักแต่ควายแคะเนาะแม่นบ่ครับ
ครับ
เพิ่นบอกว่ามีอยู่มีกินพอควายแคะครับทุกมื้อนี้
ครับผมวิกฤตของควายก็คือ เดี๋ยวนี้วงการ ควายแคระก็คือรุ่งสุดๆนะครับตอนนี้
แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
คือตอนนี้มีควายแคะลุงกับควายยักษ์เนาะ
ครับผม
คือต้องยักษ์กับแคะ
ยักษ์กับแคระครับผม
ครับ ไอ้สิ่งที่เนี่ยเฮาคนหูจากในวงการคือหยังควายแคะเฮานี่ที่แรกอะ
คือ คนที่หูจักผมในวงการควายแคระที่แรกคือผมแต่งงานให้ควาย
แต่งงานกับควาย
เอาควายตัวผู้กับตัวเมียแต่งงานกัน
ครับ
เพราะว่าย้อนกลับไปประมาณ2 ปีที่แล้วควายแคระก็ยังบ่ทันได้แพงปานนี้
ครับ
ผมก็ซื้อมาแล้ว ตัวละ300,000 400,000ก็เลยจับมันแต่งงานใส่กันมันเป็นตัวผู้กับตัวเมีย
ครับ
มันน่าฮักหลายผมก็เลย จัดงานแต่งให้มัน
ครับ
ก็เลยแหละขายเมื่อ 2 ปีก่อนเนี่ยผมขายควายแคระผมกล้าเว้าเลยขายคนแรกของประเทศที่ขายควายตัวละล้านล้านกว่า
อ๋อ ได้ขายตัวละล้านกว่าเลยเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องครับแล้วก็ไอ้หนึ่งคือจับเขาแต่งตัวเป็นนักเรียน
ครับผม
แม่นบ่
จับเขาแต่งตัวเป็นนักเรียนไปมอบความสุขให้เด็กๆโรงเรียนที่ยากไร้ซื้อไปแจกขนมไปเลี้ยงไอศกรีมเด็กๆครับผม
ครับ เอาพี่น้องครับมื้อนี้นะพ่อมาทั้งหมด3ตัวเนาะไอ้ตัวเผือกนี่ซื้อยังครับตัวเผือกนี่
ตัวเผือกนี่คือตะเภาแก้วครับ
ตะเภาแก้วเป็นตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่เนาะอายุเท่าไหร่ครับค่อยตัวนี้
14 เดือน1ปี 2 เดือน
พี่น้องครับ 1 ปี 2 เดือนครับความสูงเขาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับผม 93 เซน
93 เซนเนาะ
ครับผม
มันนี่ตัวนี้เด้ตัวสีดำนี่เด้
ตัวสีดำนี่18 เดือนครับผม
18 เดือนตัวผู้ตัวแม่ครับตัวนี้
ครับ ตัวเมียเหมือนกันครับ
ตัวเมียคือกันเนาะ
น้องสาคู
น้องสาคูความสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
80 นิดนิดน้อยเดียวครับ
80 นิดๆเนาะตัวไหนครับได้ถวยไปมือนี้
ตัวนี้
ได้รางวัลไหนครับตัวนี้
เมื่อวานนี้ได้ที่1งาน เกษตรอีสานใต้
ครับ
มางานบรบือได้ที่2ครับ
โอเคนะครับวันนี้ตัวที่3นะครับที่นี่
ตัวนี้นี่ได้ รางวัล ที่5เมื่อนี้
ครับ
ครับผมได้ที่ 5ส่วนตัวนั้นไม่ได้ประกวดครับวันนี้
ครับ เอามาโชว์เนาะ
ครับ
เอาที่นี่ครับผู้ใดอยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มเฮานี่ฟาร์มเฮา เปิดให้คนมาเยี่ยมชมมาครับ
เปิดครับผม
ฟาร์มอยู่ไหนครับที่นี่
ฟาร์มอยู่ มีอยู่สองที่ครับผม
ครับ
ที่แรกคือ จังหวัดสระแก้ว อำเภอวัฒนานคร ครับผม แล้วก็ที่สองคืออุบลราชธานีอำเภอโขงเจียม
ครับ
ผมยินดีต้อนรับไปดูไปชมได้ครับ
เอานี่ช่องทางการติดต่อครับ
สู่ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 091 018 7401 ครับผมเลมอน
ครับ เอาสำหรับ เลมอนเนาะสำหรับอย่างพวกคนแล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับ